สวัสดีค่ะ มื้อนี้เรามาย่างตลาดเกาหลีกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆทุกคน เรามาเดินชมตลาดเกาหลีจ้านู่นก็เป็นอาหารสด เต็มเลยเนาะจ้า นี่คือตลาดเกาหลีจ้าอาหารข้างทาง เดินเดินไปจ้า